สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิรภาสุชนวณิชรัฐศาสนประศาสตร์รุ่นที่ 9 มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วันนี้จะมานำเสนอบทความวิชาการเรื่องเศรษฐกิจสร้างสรรค์กับการพัฒนาที่ยั่งยืน ก่อนอื่นเลยนะคะดิฉันจะขอให้ทุกท่านรู้จักกับคำว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์คืออะไร เศรษฐกิจสร้างสรรค์ก็คือการนำสินค้าหรือว่าบริการมาเพิ่มมูลค่า โดยผ่านกระบวนการความคิดสร้างสรรค์ สามารถที่จะนำเทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมมาบวกกับพื้นฐานทางวัฒนธรรมแล้วก็สังคม เพื่อให้เกิดงานสร้างสรรค์ และเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งนั้น ถ้าถามว่าทำไมเราจะต้องใช้คำว่า creative economy ก็คือในอนาคตเราจะมีการรวมตัวกันของกลุ่มภูมิภาคเอเชียนะคะ เพื่อที่จะใช้ creative economy นี่แหละ เป็นตัวเร่งในเรื่องของการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจ ประกอบกับประเทศไทยมีความได้เปรียบในเรื่องของวัฒนธรรม แล้วก็ภูมิปัญญา ซึ่งมีอยู่อย่างมากมาย และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป มีไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนแปลงไป มีการเลือกซื้อสินค้าหรือบริการที่มีเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้น อยากจะให้ทุกท่านได้เห็นตัวเลขที่สำคัญอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือรายได้เฉลี่ยต่อคนต่อปีของประเทศไทยอยู่ที่ 6,740.8 US ดอลลาร์ต่อคนต่อปี และมันแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยถูกจัดอันดับอยู่ในประเทศที่มีรายได้ปานกลาง และประเทศไทยติดกับดักรายได้ปานกลางนี้มาเนิ่นนานแล้ว สาเหตุหลักที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง จะดูได้จากกราฟิกที่ท่านเห็นนะคะ แผนภูมิพีระมิดที่ท่านได้ชมก็คือภาคเกษตรกรรม จะเป็นกลุ่มที่มีผู้ประกอบอาชีพในกลุ่มนี้ค่อนข้างเยอะใช้พื้นที่มาก แต่ว่ากลับสร้าง GDP หรือว่ารายได้ไม่ถึง 10% เมื่อเทียบกับกลุ่มที่เป็น SME หรือว่าธุรกิจขนาดใหญ่ และนี่แหละก็คือสาเหตุหลักส่วนหนึ่งที่ทำให้ประเทศไทยติดกับดักรายได้ปานกลางมาเนิ่นนานมาก วิธีการที่จะสนับสนุนหรือเพิ่มมูลค่าให้กับภาคเกษตรกรรม เราจะต้องใช้ Creative ก็คือคิดต่อยอดจากสิ่งที่เรามีเพื่อที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจนะคะ และการใช้ Creative เนี่ยจะแข็งแกร่งไม่ได้เลยถ้าขาดองค์ประกอบ 3 สิ่งนี้นะคะ ก็คือ B2P B ก็คือ Business People แล้วก็ Place ค่ะ Creative Economy ก็คือเราจะต้อง Creative People Creative Place และ Creative Business สิ่งเหล่านี้แหละจะเป็นตัวขับเคลื่อนและเชื่อมโยง เพื่อที่จะผลักดันให้เกิดขบวนการที่เรียกว่า Soft Power หรือการสร้างอิทธิพลทางความคิด เราจะต้องมีในเรื่องของการผลักดัน 5F นะคะ อันได้แก่ Food Film Fashion Fighting และ Festival และวิธีการหรือว่า roadmap ที่จะ Creative People หรือว่า Creative Place ได้นะคะ เริ่มจาก Creative People เราจะต้องดูตลาดแรงงานที่เป็นกลุ่มแรงงานสร้างสรรค์ เราจะต้องพัฒนาเขามีการ Reskill Upskill และ New Skill รวมถึงการสร้างแรงงานที่เป็นกลุ่มคนสร้างสรรค์ โดยอาจจะมีในเรื่องของการบรรจุหลักสูตร เพื่อรองรับกลุ่มแรงงานที่จะต้องออกมาในอนาคตต่อไป และหลังจากนั้นเราก็เอากลุ่มคนเหล่านี้แหละค่ะ มาเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าด้วย creativity จากต้นทุนเดิมที่เรามีอยู่ หลังจากนั้นก็จะต่อยอดไปสู่ business นะคะ ด้วยการกำหนดทิศทางแล้วก็เป้าหมายร่วมกัน คือการเป็นการทำงานแบบเป็นระบบ ร่วมกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำ เพื่อที่จะต่อยอดและแบ่งความรับผิดชอบตามความถนัด อาทิเช่น ภาคเอกชนอาจจะมีความถนัดในเรื่องของงานสร้างสรรค์ ภาครัฐบาลดูแลในเรื่องของนโยบายและก็เงินทุน หลังจากนั้นก็จะไปสู่ commercialization คือการเชื่อมโยงตลาด ด้วยการสร้างอิทธิพลทางความคิด เพื่อที่จะไปแข่งขันกับตลาดโลก และนี่มันก็จะเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป และแน่นอนว่าท้ายที่สุดความท้าทายของการสร้างเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ไม่ใช่ภาระหน้าที่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ มันจะต้องบูรณาการร่วมกันทั้งภาครัฐ เอกชน และท้องถิ่น เพื่อที่จะนำพาประเทศไทยออกจากกับดักรายได้ปานกลาง สู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ